สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านรายการพืุ่รคิดของธนาคารกรุงเทพจำกัดที่ผ่านมานะครับแล้วก็เสนอวิธีการตกแต่งและก็เพิ่มความงามให้กับบ้านของคุณที่ดูน่าอยู่และก็สวยงามยิ่งขึ้นมาคราวนี้นะครับเราจะเสนอวิธีการแก้ไขปัญหาซึ่งอาจจะเกิดกับเครื่องมือเครื่องใช้ภายในบ้านของคุณซึ่งใช้มานานแล้วให้มันใช้ได้แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการช้ง,งานให้มากยิ่งขึ้นนะครับยังไงก็ติดตามชมเลยสิครับเราจะบอกคุเดี๋ยวนี้เลยว,ว่าเราจะมีวิธีแก้ไขปัญหานั้นยังไงครับ มีกลิ่นฟังดูแล้วให้ความรู้สึกที่ไม่ดีเลยนะคะปัญหาอย่างนี้ปล่อยเอาไว้ไม่ดีแน่ค่ะวิธีง่ายๆที่คุณสามารถแก้ไขได้ด้วยตัวของคุณเอง mm hmm. ก็ให้หาน้ำมันก๊าซมาประมาณสักหนึ่งขวดน้ำปลาแล้วนะคะถ้าหากว่าคุณแพ้กลิ่นน้ำมันกา๊าซก็ควรหาผ้ามาปิดจมูกเสียก่อนหลังจากนั้นก็ให้เทน้ำมันกา๊าซราดลงไปบนคอหาน ใช้น้ำนะคะเทราตตามลงไปเพื่อทำความสะอาดและขจัดกลิ่นน้ำมันกา๊าซให้หมดไปค่ะทิ้งเอาไว้สักครู่ใหญ่ๆจากนั้นกลิ่นเหม็นที่เกิดจากซ้วนก็จะหายไปในกรณีที่ยังมีกลิ่นน้ำมันกา๊าซเหลือติดห้องน้ำของคุณอยู่ก็ไม่ยากเลยล้วนะคะ เพียงคุณเอาน้ำผงสกัดฟอกเทล้างคอหานและบริเวณรอบๆอีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วให้เปิดประตูทิ้งเอาไว้สักครู่นะคะเพื่อเป็นการระบายอากาศขออีกไม่นานกลิ่นน้ำมันก็จะหายไปเองเช่นกันคะ่ะว่ากันว่าห้องน้ำเนี่นะครับ เรียบเสมเือนห้องรับแขกอีกห้องหนึ่งทีเดียวนะครับเราต้องดูแลให้มันสะอาดแล้วก็น่าใช้อยู่เสมอมาคราวหน้านะครับเราจะเสนอวิธีการทำความสะอาดกรบเบื้องห้องน้ำของคุณให้ดูใหม่แล้วก็งดการอยู่เสมอด้วยวิธีการง่ายๆนะครับโดยไม่ต้องใช้น้ำยาขัดห้องน้ำด้วยสนใจไหมครับก็อย่าลืมติดตามชมคราวหน้านะครับเห็นไหมนะครับคุณสามารถทำเองได้ง่ายๆด้วยตัวคุณสวัสดีครับ